สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ อ่ามื้อนี้เฮากลับมาพบมาพ้อกันบรรยากาศช่วงเช้าๆของมื้อหวยออกครับมื้อนี้วันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้าครับ อ่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตสรุปตัวเลข อ่าทุกสำนักนะครับให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้มีโอกาสเอาไปเป็นแนวทางเลขวงในบ่ว่าสิเป็นสายเกาหลีแล้วก็ วงในบ่ายสองแล้วก็ที่ตามมาอีกนะครับ มื้อนี้ก็กระทา ติดตามกันต่อไปว่าในส่วนของตัวเลขวงในเนี่ย มีสายใดเข้ามาแน่สำหรับมื้อนี้มื้อนี้ละมื้อเข้มข้นวันต่อไป อ่าตอนนี้เฮาการมาสรุปตัวเลขก่อนนะครับซึ่งอันดับแรกๆเลยนี่นะครับก็จะเอาเลขหลายตัวมานำเสนอสักก่อนผมเพราะว่าผมมั่นใจว่าในส่วนของตัวเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองชุดเต็มเนี่ยอ่าน่าจะมาแน่วันต่อไปอันนี้คือ อ่าความมั่นใจของผมอ่าแต่ว่าสิมาบ่มาเฮาก็สิรู้ผลพุ่นละสี่โมงแลง อ่า ในส่วนชุดเต็มของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้า อ่า สูตรเต็ม ชุดเต็มพระธุดงค์ ศูนย์หนึ่งสองนะครับให้เลข สามตัวมาสี่หางด้วยกันนะครับ อ่าซึ่งประกอบไปด้วย ห้าสามเจ็ดเป็นชุดแรกนะครับแล้วก็สองเจ็ดสามชุดที่สองแล้วก็ ห้าสามแปด แล้วก็ห้าสี่แปด ซึ่งชุดเน้นกะสีเน้นไปที่ห้าสามเจ็ดครับพ่อพี่น้องครับ บานนี้ก็จะเป็นในส่วนสามตัวนะครับบน จับชุดมากก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดหกเจ็ดแปดเน้นไปที่เจ็ดสามครับ อ่าชุดติดเจ็ดเนาะชุดติดแปดก็จะมีแปดศูนย์แปดสามแปดห้าแปดหกแล้วก็แปดสี่อ่ามีอยู่สิบชุดด้วยกัน อ่า บัดนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลขล่างมันต่อ เลขล่างก็จะเป็นสามศูนย์สามหนึ่งสามห้าสามหกสามแปด ชุดติดสามนะครับชุดติดห้าก็จะมีห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ ใน ส่วนล่างยังบ่มีตัวเน้นนะครับปล่อยตองวดมาเป็นทั้งสี่ชุดเต็ม แล้วก็ ในส่วนชุดบนเน้นมาตั้งแต่ตองวดบุละครับห้าเจ็ดสามตั้งแต่ตองวดเลยนะครับ อ่าสองตัวก็เน้นไปที่เจ็ดสามครับ อ่าบัดนี้ก็มาเบิ่งในส่วนของ มาช็อตที่สองมาเพิ่นกะจีมามีตัวคัดตัวเน้นมาให้ครับ อ่าต่อมานะครับก็มาเป็นชุดเน้นเพิ่นแล้วบาดนี้ชุดเน้นก็สิคัดมาหางเดียวก็ยังเป็นตัวเลขตัวเน้นตัวเก่านะครับอ่าในชุดบนก็เน้นมาห้าเจ็ดสาม นะครับตัวเน้นสองตัวตัดออกมาก็เป็นเจ็ดสามห้าแปด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับเน้นไปที่เจ็ดสามนะครับในชุดล่างก็มีสามศูนย์ สามหก สามแปด และก็ตัวกันสี่ศูนย์ซึ่งที่สังเกตเห็นได้ว่างวดที่แล้วเข้าชุด กันนะครับเข้าชุดกันเข้าตัวกันทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ บนกับเข้ากันล่างกับเข้ากัน ฉะนั้นแล้วก็ล่องเอาไปพินิจพิจารณาแต่ว่าชุดเต็มยาทิมนะครับเอามาเทียบกันมากตัวใดก็จัดไปนะครับเอามาเทียบกันเบิ้งเอามาวิเคราะห์ใส่กันเบิ้ง ว่าชุดเต็มมาจังไหนเด้ อ่า ซึ่งตัวเลขเพิ่นกับเข้ามาหลายงวดแล้วในส่วนพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเข้ามาเดี๋ยวงวดต่อไปนี่จะเป็นงวดที่สิบเจ็ดแล้วได้ป่ะนี่อืมสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดงวดแล้วถ้าเข้าอ่า ในมือนี่นะครับ เดี๋ยวกะจีนมาเบิ่งกันอีกนะครับ กะสิมีในส่วนของตัวเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่กะสิมี อ่าเป็นเลขสายในเพิ่นมานะครับเลขสายในเพิ่นได้มาสามงวดแล้วอ่าพระเจ้าถือกันเป็นล้านนะครับในส่วน อ่าตัวเลขชุดนี้นะครับงวดนี้สิเป็นจังไดกันมาลุ้นกัน อ่า เพราะว่า เพิ่นก็ได้กันงวดวันนึงนี่คันแม่นบ่ จ่ายเครื่องในกรณีจังไดนี่ก็โอ้ได้หลายอยู่เด้ครับ ได้เพิ่นก็ สิได้กันเป็นล้านอีกคือเก่าล่ะเอากลับมาตามต่อนะครับในงวดของ งวดนี้นะครับว่าสิเป็นจังไดเอา คลิปนี้ก็สิเว้าในส่วนของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองหลายเนี่ยเพราะว่าเลขเพิ่นมาหลายสายนะครับแต่ว่าตัวเลขคำนวณเพิ่นน่ะก็คือนั่นล่ะชุดเต็ม อ่าบัดนี้ในส่วนเลขรับกองฉลากสายพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับเพิ่นก็ให้มา อ่า คงที่นะครับ ในส่วนของเลขคำนวณแต่ว่าเลขวงในนี่ได้มาห้าสี่เจ็ดบาทใกล้เคียงกันมากนะครับ ห้าสี่เจ็ดเลขคำนวณได้ห้าสามเจ็ดแต่ว่าเลขวงในได้ห้าสี่เจ็ด อ่า ซึ่งไม่จับคู่เรียบร้อยนะครับจับคู่กันมากอ่ะ ไม่ศูนย์หนึ่ง กับศูนย์สามเป็นเลขสองตัวครับอ่าซึ่งเพิ่นคาดว่าจะเป็นเลขล่างว่าซั่น ในส่วน ล่าสุดเลยบาดนี้ล่าสุดของวงในของเพิ่นเพิ่นก็มีสายรายงานของเพิ่นมาล่ะอ่าก็ได้มาหนึ่งหากับสองหา ทั้งเบิดวงในก็มีซ้ำนี่นะครับในส่วนของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง อ่า อ่ะบัดนี้ก็ไปค่ายอื่นกันต่อครับพ่อพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวสิผมสิเว้าสู่ฟังสู่ค่ายนะคลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อย อ่า เอาปูสารคามซะก่อนเนาะเออเอา ในส่วนของปูสารคามนะครับ อ่า ก็ มีตามนี้นะครับ เพิ่นให้วิ่งวิ่งหาอืม ดับสามหน่วยบนว่าสั่น จับคู่ให้เจ็ดห้าศูนย์ อ่าแล้วก็มีศูนย์สามกับหกหนึ่งนะครับซึ่งศูนย์หกแสนก็มาเก้าเก้าเก้าว่าสั่น อ่าศูนย์หกแสนเลขในตารางก็มีอยู่สี่เก้าเจ็ดแล้วก็หกแปดห้า อ่าในส่วนจับคู่เลขในตารางก็มีห้า เก้าเจ็ดแล้วก็แปดห้าครับ อันนี้เป็นเลขพุทธจอมปลวก อ่าที่วัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองวันวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้ากา อ่า มีผู้ใดไปแนมเห็นนะครับเห็นสี่สองสามว่าซั่นอ่า ครับผมก็จะเปิดไปต่อเนื่องนะครับ เลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์มานี่ นี่เป็นในส่วนของเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งบนแปดนะครับอันนี้คือตองวดวิ่งล่างศูนย์จับคู่มีแปดหกหกสี่สี่แปดนะครับอันนี้คือตองวดเพิ่น อ่าอันนี้ในส่วนของเลขนิมิตฝันของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจชัดเจนว่าเลขมันเป็นเลขฝันแล้วก็เป็นเลขคำนวณนะครับเลขคำนวณนี่สีหลายตัวแน่จักหน่อยก็คือเป็นชุดเต็มชุดเน้นมาแต่ว่าอันนี้คือเป็นเลขนิมิตของเพิ่นเลขฝันเพิ่น เลขฝันก็มีแปดเจ็ดหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งครับให้ว่าเลขติดหนึ่งทุกตัวนะครับในส่วนของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสอง มานี่ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเลขอาจารย์สมหวังมานี่ เลขอาจารย์สมหวังนี่ ให้มา หนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่สองแล้วก็สี่เก้าศูนย์นะครับเลขอาจารย์สมหวังเนาะ อ่าผู้เพิ่นอ่าไป อีหยังล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเข้าพรรษาน้ำพระอะไรเพิ่นไปปนอ่าไปปฏิบัติอยู่หันไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ในวัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองหัน อ่าต่อมาครับเป็นเลขพ่อกระนวลครับ นี่เจ้านี่น่าจับตามองมากครับตัวเลขยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเช้าก็มีโอกาสได้เว้าได้คุยอ่ามีโอกาสได้เว้าได้จากับเพื่อน นะครับเพื่อนบอกว่า เลขที่ได้เนี่ยก็คือสามห้าตัวเน้นคือสามห้านะครับ ตัวเน้นนี่คือสามห้าเลย นะครับคันสี่ศูนย์สีมาคือสีมาลางล่าสุดเพื่อนฝันว่ามีคนเอาอ่าเหล้ากับเนื้อมาให้เพื่อนก็เลือกอ่าสีรับประทานเนื้อไอ้รับประทานเหล้าว่าสั่นเพื่อนเลือกว่าสิกินเหล้าแต่ว่าเรานะเอามาให้ลังนึง อ่าเหล้าเอามาให้หนึ่งลัง นะครับซึ่งกสิตั้งข้อสังเกตว่าเหล้าหนึ่งลังเนี่ยเป็นเหล้าขาวแต่ว่าเป็นเหล้าสี่สิบดีกรีหรือจะเป็นเหล้าสามสิบห้าดีกรีไม่ระบุนะครับ เหล้ามันมีทั้งสามสิบห้าดีกรีแล้วก็มีทั้งสี่สิบดีกรี อ่าแต่ว่าบัดนี้ เราลังเราขวดน้อยเป็นเราขวดน้อยลังหนึ่งหั่นนะ ลังหนึ่งหันเป็น มันมีมันมันมีจักขวดต้องเบิ่งกันนะครับลังหนึ่งนะมีเหล้าจักขวด อ่าซึ่งเหล้าขวดเล็กนี่สิมียี่สิบสี่ขวดนะตามตามที่ผม อ่า เคยไปสอบไปถามเบิ่งเราเราลังหนึ่งนะมียี่สิบสี่ขวดเหล้าขวดน้อย นะครับกับพี่นิพพิจารณาแล้วแต่ผู้ใดสิอ่าแก้ ความฝันเพิ่นจังไดนะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นมาแล้วว่าสามห้าเป็นบนสี่ศูนย์น่าจะเป็นล่างเพิ่นวางสั่นแต่ว่าในส่วนกันผู้ใดมักซื้อเลขสามตัวเก่าสี่มาใส่ อืม ต่อไปก็เป็นเลขซับเปลือเอครับซับเปลือเอให้มาสองห้าครับ เลขสามตัวจับคู่ให้ก็มีห้าเจ็ดสี่แล้วก็สองเก้าครับซับเปลือเอ อืม อ่าสองเจ็ดสี่นะครับสองเจ็ดสี่กับสองห้าแล้วก็สองเก้าเลขสับเปลือเอกครับ เลขรับสายในนะครับเลขรับสายในอีกสายหนึ่งที่ไหมานะครับ กะไหมาหาสามกับสองหาครับมีเลขสองหางเท่านี้ สายในสายนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ส่วนวิ่งอีกสายหนึ่งนะอันนี้คนละสายนะครับนี่นะอันนี้สายจับคู่อันนี้สายวิ่ง สายวิ่งไหมาแปด ล่องเจ็ดครับสายในเด้อสายในพ่อพี่น้องสายใน อ้าว บานี้กาเลขพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองกับผ่านไปบานี้มีอาจารย์อ่าที่เพิ่น เป็นเจ้าอาวาสนะครับอยู่วัดพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะครับเพิ่นก็บอกว่า อ่าปู่พญานาคมาบอกเพิ่นเจ็ดสี่ตัวเดียวโคโล นะพญานาค บอกเพิ่นตัวเดียวโคโลคือเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่สี่เจ็ด อ่าในส่วนของเลขปู่เกียรตินาคนะครับผมตั้งฉายาให้เพิ่นว่าปู่เกียรตินาค อ่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่นล่ะ อ่า ซึ่งเพิ่นก็ได้นิมิตว่า ปู่มาให้โชคให้ชัยเพิ่นนั่นล่ะ อ่าเพิ่นบอกว่า ให้เจ็ดสี่ซึ่งเป็นงวดแรกของเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้เลขหางเดียวเจ็ดสี่ ต่อไปเลขตีผีบอกครับงวดนี้ครับ เลขตีผีบอก เลขตีผีบอกนี่ก็มีไหมาบนมีอยู่สองหาง <coughs> ก็ไหมาศูนย์หนึ่งแปดกับห้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็ตัดคู่สองตัวให้ก็มีสิบแปดกับสิบหกครับ อันนี้เลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ายายนางจับคู่เรียบร้อยหลังจากวิ่งบนวิ่งแปดมานะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเน้นแล้วนะครับให้มาสี่แปดห้ากับหนึ่งหกสี่ครับ เลขสองตัวก็มีหกสี่หกแปด หกเก้าแปดห้าอืม ส่วนดาลางกับเด่นหกร่องหนึ่งนะครับแต่ว่าจับคู่ลางก็มี อ่าห้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหกกับหนึ่งแปดนะครับกันกับกันไปที่สี่สี่ อ่าวันนี้มาเป็นเลขเสี้ยนน้อยหลักสิบเด้อพ่อพี่น้องเด้อเสี้ยนน้อยหลักสิบให้เลขมาสองหางเท่านั้น นะครับให้เลขสองหางก็คือแปดสามกับศูนย์สาม อ่า แล้วก็ให้สามมาเป็นหลักร้อยพร้อมครับให้สามมาเป็นหลักร้อยด้วยนะครับ หลักหน่วยตัวนี้สามให้เป็นหลักหน่วยตรวจนะครับเด้อให้สามมาเป็นหลักหน่วยเขียนมูลไหลมันก็อ่านว่าออกคือกัน มัน ฮะให้สามมาเป็นหลักหน่วยนะครับขอโทษนะครับ บนให้แปดสามให้ศูนย์สามซึ่งให้สามมาเป็นหลักหน่วยอืม นี่ครับ อ่า มันนี่ก็ ปูผ้าขาว ปูผ้าขาวว่าซั่น ปูผ้าขาวให้มั่งสิล่ะครับผมบ่มีรายละเอียดที่เว้าสู่ฟังในส่วนปูผ้าขาวเนาะ อ่าผม บ่ได้ทายถ้ำกะแคปจอไว้โหลดครับปูผ้าขาว อ่าให้มั่งสิล่ะครับแปดหนึ่งห้าหก ห้าหนึ่งแปดห้ากับหกแปดห้าว่าซั่น อืม บาดนี้ในส่วนของเลขมีน้องมีขินมาดิอ้าว น้องมีคินนะครับให้มากกับสี่ศูนย์ กับเก้าห้าหนึ่งซึ่งก็เป็นเลขจับอ่าบักหลอดเด้อพ่อมีน้องเด้อเลขจับบักหลอด อ่า ในส่วนของสองห้าหกสี่เนี่ยก็คือเลขพ่อเพื่อนฝันว่าลูกอ่าตกน้ำเสียชีวิตว่าซั่นอ่า เนี่ยน้องก็อายุหนึ่งปีสี่เดือน นะครับอาจจะเป็นหนึ่งสี่บ่หรือจังไดกับพินิจพิจารณา นะครับส่วนพ่อสอเกิดก็สองห้าหกสี่เลขน้องจับบักหลอดก็คือเก้าห้าหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ อืม ปูวัดป่าอุดรนะครับอันนี้คือที่ บ่ได้สรุปให้พ่อพี่น้องฟังดอกเนาะเพราะว่าเลขปูวัดป่าอุดรมันมีความเคลื่อนไหวตลอด เพราะฉะนั้นก็เบิ่ง เบิ่งคลิปล่าสุดโลดครับพ่อพี่น้องครับเบิ่งคลิปล่าสุดเมื่อเช้านี่ผมไปมาตั้งแต่ตีสี่เลย ไปเอาตัวเลขเพิ่นมาพ่อพี่น้องก็ไปตามเบิ่งคลิปโลด ว่าเพิ่นได้ตัวใดแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมสิไปล่าสุดนี่ก็เพิ่นให้เลขชุดนี้มา ครับเบิ่งเอาครับ อันนี้คือเลขปูเทาครับพ่อพี่น้องครับเลขปูเทา ปูเทาที่เพิ่นอ่าเดินทางมาหาปูวัดป่าอุดรนั่นแหละ อ่า เป็นเลขปูเทาอันนี้ก็ได้พ่อพี่น้องก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาซึ่งเลขปูเทานี่เป็นเลขคำนวณบ่เหรอเลขคำนวณนี่เนาะเลขปูเทามันบ่
เลขฝัน
ไม่เลขฟันบ่โอ้เลขปูเทาเป็นเลขฟัน
เณรน้อย
แล้วมีเจ็ดหนึ่งสี่
สามงวด
หกเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดแล้วก็ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกเพิ่นเข้าจังหวัดละ
เข้ามาสามงวด
โอ้เลขเลขปูเฒ่ากับเขามาสามงวดเลยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เลขเณรน้อยเลขฝัน
อืม มานี่ก็มาเบิ่งเลขปูล่องหนครับพ่อพี่น้องครับปูล่องหนนี่ก็น่าสนใจงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างปูล่องหนน่ะ นะครับเพิ่นก็ให้มาเพิ่นสงสัยว่าเลขสี่หามมาสั่น ก็เลยตีเป็นหาหนึ่งหา อ่าความฝันเพิ่นฝันว่าเข็มแท่งแขนเจ้าของเอามือเจ้าของเนี่ยใส่เข็มแท่งแขนเจ้าของ อืม เพิ่นก็ให้มาหาหนึ่งหาหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดแล้วก็ล่างให้หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งแล้วก็สองสี่สองเจ็ดครับ อืม อ่าบัดนี้ก็มาเบิ่ง เซียนน้อยพารวยนะครับเออเซียนน้อยพารวยนี่ เซียนน้อยพารวยนี่ให้เด่นมากก็คือสองกับห้าครับ เด่นสิบนะครับสองกับห้า ส่วนหลักหน่วย ให้มาหนึ่งแปดห้าสองสี่นะครับจับคู่เบ็ดเสร็จแล้วก็จะได้เลขสิบคู่ มีสองหนึ่งสองแปดสองห้าสองสองสองสี่ อ่ามีห้าหนึ่งห้าแปดห้าห้าห้าสองห้าสี่ครับ เซียนน้อยพารวยนะครับ อ่าอันนี้ร่างทรงปูดำครับ ร่างทรงปูดำก็ให้เลขหลักมามีห้ามีเจ็ดมีศูนย์มีสามนะครับเลขสี่ตัวที่เพื่อนเอามาวงใส่กันนี่ก็มีสามมีสองมีห้ามีแปดเพื่อนก็เน้นไปวงที่สามห้าแปดนะครับซึ่งจับคู่กับมีเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งน่าจะเป็นล่างว่าสั่นเพื่อนว่า อ่าบัดนี้ก็มาเบิ่งปูหายตัวปูหายตัวกับปูล่องหนมาคือกันเด้อพ่อพี่น้องเด้อคนละรูปนะครับ อันนี้เป็นปูหายตัวที่เว้าผ่านไปคือปูล่องหนอ่าปูหายตัวได้มาเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ครับ อันนี้คือเลขอาจารย์สมหวังล่าสุดนะครับล่าสุดล่าสุดเลย อ่าสี่เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแปดสี่สองกับสี่เจ็ดครับ อ่าเลขที่ผีบอก อ่านี่เลขที่ผีบอกเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เลขที่ผีบอกล่าสุดก็คือนี่ละครับผม อ่า ที่ผีบอกมีสองช็อตนะครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้คือน้องใจบุญยิบนะครับ น้องใจบุญให้โชคนะครับก็ยิบอ่า ยิบอ่าบักหลอดนะครับก็ได้ศูนย์สองเก้า สามห้ากับสองห้าครับน้องใจบุญเนาะ น้องใจบุญกับลูกไส้ผมนี่แหละครับ อ่านี่ให้โชคก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ้ง อ่า อืม อ่านี่ก็เป็นในส่วนของตัวเลขน้องแฝดครับ น้องแฝด ได้แปดแปดสองแล้วครับสี่ห้าครับน้องแฝดเนาะ ฮะเบิดแล้วตัวบานนี้ก็ได้เนาะ เออเบิดแล้ว ปู่วัดป่าอุดรนี่เบิดแล้วครับเบิดแล้วเบิดเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อตัวเลขเด้อ อ่าอ่ะ อ่ะเรียบร้อยครับ หาขลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับเมื่อนี้เมื่อเลขออกคาเทียมีโอกาสมีโชคมีชัยนะครับทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางให้พินิจพิจารณาดีๆ ใช้สติก่อนจะลงทุนนะครับชอบสำนักใดมักสำนักใดกะลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับอ่าคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพ่อพี่น้องครับอ่าอ่าหลังจากสี่โมงไปแล้วสำนักใดเขาเฮาก็สิมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงว่าสำนักใด อ่า เขาเฮาก็สิตามต่อเอาตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้องคือเก่าเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับอย่าลืมล่อเลขสายในนะครับว่าจะมีสายใดเขาว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงในบ่ายสองหรืออ่า วงใน อ่าจากเกาหลีครับพ่อพี่น้องครับ